เย้มาแล้วภาพสองคุ๊บมาเลยดีต้องเหยื่ตัวเหอ่ๆอันนี้นะก็รับกอคอยเลยสบายดีทุกคน สบายดีตอนเ้าๆแล้วก็สวัสดีน้ำพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ผู้ที่มาเบิ่งแล้วก็มาส้มนะตอนนี้กาหากมอหอดอยู่หน้าทุกคนเลยขึนนี้ก็ฝนตกหมดขึ้นเลยเสานี้รอบเสาบรรยากาศอยู่หน้าก็เต็มไปด้วยน้ำทุกคนเเบิ่งนีงกน่ก่อนี่ตกขึ้นหนึ่งก็มือทุกคนเลยเสานี้หากกับญ้านี่นะหากกัหินเซงแดดเนี้ย ส่วนชาวบ้านเขาก็อ้อมาตึกจะลุงก็มีทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิเฮินไปเบิง่งคั้นผายเฮาอยู่หน้าเทิงก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวจะลงไปเบิ่งชาวบ้านเขาตึกจะลุง่ามันสิได้บอเฮาวมาห้าหาน้าเทิงเลยทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหมื่นเฮาก่อนนะครับผมแล้มันหาดนะเพราะว่าคืนนี้ฝนตกแห้งขนาดคืนนี้เนะี่ย เบิ้งเขาโง่กินแนะ่ทุกคนโง่เทากับบัวแดงอ,อ้อดตรงอ้อป้ามืดนะเพราะว่าซุ่มนี้มันมันเท่าแน่เลยครับมันอ่อนแอสซงนั้นก็เลยบ่ได้อ,อ,อ้อนะอ้อที่โตมันที่แข็งแห้งนี่เขาไปเบิ้งเมืองเข้ามาต้องใส่สีบ่ได้ฮาดแล้วทุกคนเบิ้งจังกว่าหญ้ามันฮาดไม่ม้อยเพราะว่าป่อยป่าลายนะปีนี้นเะขาเชื้อฮาดนี่แล้วเลยเลยบ่ได้กินป่าน้ามูเลย ต็มปลอเลยปลอดภัยทุกคนเลยปลอดภัยจะเจอนั่นนี่สามมืองนะมืองนั้นก็ปลอดภัยเดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่งทีมงานตึกจะลุงทุกคนแล้วก็สมาชิกน้อยเฮานี่เซอร์เบเดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่งว่าเขามาบ่ไปลงนเตอร์ลงมาหาทีมงานเซอร์เบสกะ

พอมอนเพิ่งมาตึกจะลุ่มหมาแล้วบ่าได้ตัวลากมองกับมาซื้อบ่มองกันเดี๋ยวหอบไปเบิ่งชาวบ้านเขาตึกป่าเลาะโฮนี่ทุกคน ว่าชาวบ้านอีพุหนึ่งตึกอยู่ในนี้นะเดี๋ยวเราไปเย็บมึงครับว่าเขาหมานปะขามาตึกแต่สานะส่วนทีมงานที่หันกับหมานไปเพล่อ,อก็ได้พูลโตสองโตทุกคนดเดี๋ยวเรามาเบิ้งอีพุนนี้นะครับตึกบ่อนเพื่อบ่อนมั่นนะผู้เชื่อมองก็มีเชื่อหรือเปล่ามองนะ,บบะได้ปะอ,อืม

ดินน้อยดินน้ำทุกคนนะวางตกเด้อเลิกได้มาอย่ามึงเบ็ดทุกคนนะแต่กับโบทึนะนะเบ็ดเอาเสื้อไว้แต่เสานะน้ำกระลายขนาดโบทึสจาะล่างเลยจะโตเลยนะน้ำก็เริ่มลงนี่แนละ้วฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้วทุกคนนะนะมืดไหมแล้วเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเขาจะลุง้งอีกรอบที่สองทุกคนนะ Còn mình đây bò, sau này nhăng bò đây này sau này, này để không phải bưng nhỉ? Thảo nhái bòn từ luôn lưỡi thun này. nhìn xỉ như pha này để không phải bưng. Nắm cái lăng, này ừ cho Hà, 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 giờ, hà, phải hà sơ, phải hà, phải thử thôi, đây đấy? Sơ đấy xem. mà lại, năm lại, thôi Khẩu định nói sơ, bật thư chi đấy. Nè, màn khúc. bà phải được phạt đớt phạt được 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 phạt bà <cười> <cười> vật của anh, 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 vật หารเวทผพ,พ้อเชือตลาดไม่เน,<ๆ>นื้อ,อ,อ <c oughs> เขปิดเลยเออเฮาเมื่อหาเห,าห็ดกกินข้าวกอนทุกคนเพราะว่าปลาดิกงน้อยอยู่เท่งนะย,ยันเขาลงมาดินน้ำยันเขาตกน้ำตกไงปลาตัวใหม่นี่ไหลมาขวางโคนะแต่ว่าเชื้อมันบูฮักกลางเคืองนี่โคนี่ไปเลยนี่ทุกคน ไปเดี๋ยวห้องมือหาให้กิกนข้าวทุกคนมาหอเทงเลยทุกคนนะเดี๋ยวห้องกิสิมาฮ็ดกินกินข้าวน,น้ำมันนี่ป่าห้องก็ม,มาเก่งเ้อร์รส้มเก่งเชอร์รส้มบ่จะห้องจะเ็ดน์เรากินเก,ก,ก่งเชอร์ไม้ส้มเนาะเชอไม้ส้มเขามีทุกคนเนดะี๋ยวห้าสิมาโซเกตแล้วก็กเกงนะส่คีมกโนนะป่ายาน่นี้กินขี้กรเดิน いいですね。 แรกไว้เอะก้อยทุกคนนะเ็มันเปยนตะก้อยก็เลยนะป่ามันยเนาๆเลยนะเพราะว่าเขาเป็นเกศนะสีนงิไมส้มดิน้ทุกคนนะมัรก้อยกับบุก้อยเนเขาบอกบบุจะมีลายก็เลยบุก้อย เมันนี่เนาะดูกมตาเ้ม้มเข้ากับล้างแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนนะเขาต้องล้างหลายๆน้ำเยนะผักอีตู้เข้าก็มี่เ่อมันหอมเขาล้างบลายมันสีเข้มทุกคนเลย เนี่ยฮัซซีเชอร์แล้วเก็บฟ้าไว้สุดท้ายมันสุกอบานนี่เนี่ยโลท่าย่างเดียวโลดทายากินเลยมองหอบฟดแล้วทุกคนน,ะนี่มาซีมบ้างตะเก็นหอมเทนิ่งนะมันเสียบมีแต่ผู้เทาเขาเลยมัก เฮ็ดกินอันนี้ทุกคนนะไ<ป>ม,มาชมกนมเฮ็ดไว้เต้หึงหึงเนาะ

เด้อกินบ๊อด กินข้าวกับอิม่มนะทุกคนนะแล้วกากับสีหาพักพ่อนนะน้ำกับเลิมรถในเล่นนะท้องฟ้าก็เริ่มมืดไปเลยทุกคนสำหรัคพิมนี้ก็ขอฟ้าไิเช่นี้ทุกคนขอความกอบใพรผู้ที่มาเบิ้งแล้วก็มาส้มมาเป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวรอดลุ้นคลิปต่อไปสบายดี